สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เลสเตอร์ซิตี้ใกล้ยืนยันการคว้าตัวพัสสันดาก้าศูนย์หน้าแซมเบียของเรดบูลซาบวกเต็มทีแล้วเหลือแค่เรื่องรายละเอียดบางอย่างเล็กน้อยเท่านั้นสกายสปอร์ตสื่ออังกฤษรายงานว่าเลสเตอร์บรรลุข้อตกลงคว้าตัวดาก้าไปเรียบร้อยคาดว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้าจะมีการเปิดตัวเป็นศูนย์หน้ารายใหม่ในถิ่น King Power Stadium ได้อย่างแน่นอน รายงานข่าวระบุว่าเลสเตอร์ตกลงค่าตัวกับเรดบูลซาบวกได้แล้วที่ 23 ล้านปอนด์และตกลงรายละเอียดของสัญญาส่วนตัวกับดาก้าได้เรียบร้อยแล้วเช่นกัน เหลือแค่รายละเอียดทางข้อกฎหมายในขั้นตอนสุดท้ายเท่านั้น หากทุกอย่างเรียบร้อยศูนย์หน้าวัย 22 รายนี้ก็พร้อมเดินทางไปตรวจร่างกายและเซ็นสัญญาพร้อมเปิดตัวอย่างเป็นทางการทันที ดาก้าย้ายมาอยู่กับเรดบูลซาบวกเมื่อปี 2017 ก้าวเข้ามาแทนที่เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์อย่างเต็มตัวในฤดูกาล 2019-2020 หากนับเฉพาะผลงาน 2 ฤดูกาลที่ผ่านมายิงไป 61 ประตูจาก 87 นัดรวมทุกรายการและคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของออสเตรียบุนเดสลีกาในซีซั่นที่ผ่านมา หลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกนำโดยเลสเตอร์และนิวคาสเซิลกำลังจับตามองไปยังการคว้าตัวโอซานคาบักกองหลังชาวเก้มาแบบหันราคา เซนเตอร์แบ็กทีมชาติตุรกีย้ายจากสตุ๊ตการ์ดมายังชาวเก้ด้วยค่าตัว 13 ล้านปอนด์เมื่อ 2 ปีที่แล้วและถูกยกให้เป็นดาวเด่นแห่งอนาคต อย่างไรก็ตามจากการตกชั้นของชาวเก้และฟอร์มที่ไร้ความแน่นอนของคาบักดูเหมือนว่าจะทำลายโอกาสการทำกำไรของชาวเก้ในการขายดาวเตะวัย 21 รายนี้ ชาวเก้ปล่อยตัวเขามายังลิเวอร์พูลแบบยืมตัวในเดือนมกราคมที่ผ่านมาด้วยค่าตัว 1 ล้านปอนด์ด้วยความหวังว่าหงแดงจะเปิดเงื่อนไขเซ็นสัญญาถาวรที่ราคา 17 ล้าน แต่ทว่าจากฟอร์มที่ไม่ได้มาตรฐานของทีมลุ้นแชมป์และจากการลงสนามไปเพียง 13 นัดหมายความว่าเจอร์เก้นคล็อปได้ปฏิเสธตัวเลือกในการซื้อขาด นอกจากนี้คาบักก็ยังถูกทิ้งไว้บนม้านั่งสำรองทั้ง 3 เกมในศึกยูโร 2020 กับทีมชาติตุรกีซึ่งตกรอบแบบไม่มีแต้มทำให้เขาไม่มีผลงานอะไรเลย ชาวเก้มีเพียงความหวังเล็กน้อยเท่านั้นที่จะทำกำไรจากการขายเขาซึ่งดูเหมือนจะมีความเป็นไปได้สูงที่จะต้องขายเขาเนื่องจากสโมสรจากเกลเซนเคียร์มีหนี้เกือบ 200 ล้านปอนด์ก่อนจะลงไปลุยในลาลิก้า 2 ตามรายงานจากบิลเปิดเผยว่ามีหลายสโมสรที่ความสนใจได้แก่เลสเตอร์ นิวคาสเซิล คริสตัลพาเลซรวมไปถึงนีสและแลนด์ด้วย เป็นที่คาดว่าข้อเสนอเพียง 13 ล้านปอนด์ก็น่าจะเพียงพอที่จะล่อใจให้ชาวเก้ปล่อยตัวออกจากทีมได้แล้ว ฟิลิเป้ คูตินโญ่เพลย์เมเกอร์ของบาร์เซโลนาตกเป็นข่าวว่าใฝ่ฝันที่จะย้ายกลับมายังลิเวอร์พูลแต่เจอร์เก้นคล็อปได้ตัดสินใจจะไม่ดึงเขากลับมาเนื่องจากมองว่าทีมมีแนวรุกที่เพียงพอแล้ว บาร์ซ่าคว้าคูตินโญ่มาจากหงแดงเมื่อ3 ปีครึ่งที่แล้วด้วยความที่เชื่อมั่นว่าเขาจะสร้างผลกระทบยิ่งใหญ่ในถิ่นคัมป์นูหลังจากสร้างชื่อกับลิเวอร์พูลจนเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งในพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตามคูตี้กลับไม่เคยเล่นได้ใกล้เคียงกับราคามหาศาล142 ล้านปอนด์ของเขาเลยและด้วยการที่ยักษ์ใหญ่แห่งกาตาลันต้องการสร้างสมดุลในบัญชีจากวิกฤตโควิด -19 พวกเขาจึงต้องการที่จะขายแข้งบราซิเลียนรายนี้ออกจากทีมเพื่อลดภาระค่าเหนื่อย สปอร์ตเปิดเผยว่าคูตี้มีความฝันที่จะกลับมาเล่นให้กับทีมของเจอร์เก้นคล็อปหลังก่อนหน้านั้นเลือกตัดไปแบบตัดเยื่อใย เจอร์เก้นคล็อปต้องการที่จะรั้งเขาอยู่กับทีมต่อไปในตอนนั้นโดยยืนยันว่ามันจะเป็นการดีที่สุดสำหรับตัวคูตินโญ่เองแต่ดาวเตะวัย 29 ปีก็ยืนยันว่าจะขอย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์อยู่ดี แม้คูตินโญ่จะอยากกลับเมอร์ซี่ไซด์แต่เจอร์เก้นคล็อปก็ไม่ต้องการเขาอีกต่อไปแล้วโดยมีการอ้างว่าเจอร์เก้นคล็อปรู้สึกว่าลิเวอร์พูลมีนักเตะแนวรุกเพียงพอแล้ว รายงานยังระบุอีกด้วยว่าคูตี้กลายเป็นเป้าหมายของอินเตอร์มิลานทว่าทางเดียวที่เขาจะได้ไปยังถิ่นซานซิโร่จะเกิดขึ้นได้เขาจะต้องลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงมา ผลฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปยูโร 2020 รอบ 16 ทีมสุดท้ายณสนามโยฮัน ครัฟฟ์อารีนาณเมืองอัมสเตอร์ดัมประเทศฮอลแลนด์เดนมาร์กชนะเวลส์ 4-0 ผ่านไปเล่นในรอบ 8 ทีมสุดท้ายได้เป็นทีมแรก แคทเปอร์ ชไมเคิลและแดนนี่วอร์ด 2 ผู้รักษาประตูจากเลสเตอร์ซิตี้ต่างได้ลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติเดนมาร์กและทีมชาติเวลส์โดยทีมโคนมเป็นฝ่ายที่ทำได้ดีกว่าได้ 4 ประตูจากแคสเปอร์โดเบิร์กนาทีที่ 27 และ 48 โยคิมเมเล่นาทีที่ 88 และมาร์ตินเบรดเวตนาทีที่ 90+4 ชัยชนะในเกมนี้ทำให้เดนมาร์กได้ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายไปรอพบผู้ชนะระหว่างฮอลแลนด์กับเช็กโดยจะลงเตะกันที่เมืองบากูประเทศอาเซอร์ไบจาน 10 การซื้อขายที่คุณอาจลืมไปแล้วว่าเคยเกิดขึ้น เป๊ป กวาร์ดิโอลา เบรชชา ปี 2001 ยอดกุนซือคนปัจจุบันของแมนซิตี้มีเส้นทางการค้าแข้งที่ระหกระเหินหลังจากย้ายออกจากบาร์ซ่าในฐานะนักเตะซึ่งเขาเลือกย้ายไปเล่นกับเบรชชาในเกาโชเซดาเป็นเวลาถึง 2 ฤดูกาลด้วยกัน เจเนโร กาตูโซ กาสโกเรนเจอร์ ปี 97 ก่อนจะโด่งดังกลายเป็นตำนานของเอซีมิลาน กาตูโซเคยไปเล่นให้กับเรนเจอร์1ฤดูกาลด้วยกันซึ่งก็ไม่แปลกที่เขาจะเป็นที่ชื่นชอบของแฟนบอลแม้จะลงเล่นให้กับทีมช่วงสั้นๆด้วยสไตล์การเล่นที่ดุเดือดถึงใจ ริวัลโด บุญยอดก่อปี 2008 ยอดนักเตะบราซิเลียน ถือเป็นหนึ่งในนักเตะจอมพเนจรคนหนึ่ง หลังมีโอกาสได้ลงเล่นไปถึง 16 สโมสร หนึ่งในนั้นคือทีมจากลีกสูงสุดของอุซเบกิสถาน ลีกที่เหมือนผู้คนจะถูกลืมไปในช่วงโค้งสุดท้ายของอาชีพ เดวิดซิลบา เออิบา ปี 2004 ก่อนที่ซิลบาจะแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในเวทีบุนเดสลีกาสเปนกับบาเลนเซีย เจ้าตัวเคยย้ายไปเล่นให้กับเออิบามาก่อนด้วยสัญญายืมตัวปี 2004 โดยผลงานในปีนั้นเขาทำ 5 ประตูจากการเล่น 35 นัด เคราร์ด ปิเก้ เรอัลซาราโกซาปี 2006 ก่อนจะย้ายกับบาร์เซโลนาสโมสรในวัยเด็กของเขา ปิเก้ที่ในตอนนั้นเป็นนักเตะของแมนยูไนเต็ดเคยถูกทีมปล่อยมาให้กับซาราโกซายืมตัวหนึ่งฤดูกาลในปี 2006 เฟอร์กิล ฟานไดค์ กลาสโกเซลติก ปี 2013 ยอดปะการังเบอร์หนึ่งของโลกเคยผ่านการเล่นในสกอตติชพรีเมียร์ลีกมาแล้ว โดยเขาค้าแข่งกับทีมเป็นเวลา 2 ปี หลังย้ายมาจากโกรนิงเกนและย้ายไปเซาท์แฮมป์ตันก่อนโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจจนได้ย้ายไปค้าแข่งในถิ่นแอนฟิลด์ เดวิดเทเซเก้ เอกูเลส ปี 2010 หลังจากที่เซเซเก้แยกทางกับยูเวนตุสยอดนักรุกทีมชาติฝรั่งเศสเลือกเดินหน้าและย้ายไปค้าแข่งกับเอกูเรสที่ฤดูกาล 2010 ได้เล่นบนลีกสูงสุดของสเปนอย่างลาลีกา โดยเขาแม้จะทำไปได้ถึง 12 ประตู แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะช่วยให้เอกูเรสรอดตกชั้น หลังจบอันดับ 19 รองสุดท้ายของตาราง แพทริก ไคลเวิร์ต นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ปี 2004 ตำนานดาวเตะชาวดัตช์ทำเอาแฟนบอลต้องประหลาดใจ หลังย้ายออกจากบาร์เซโลนาสโมสรที่เขาค้าแข้งมานานถึง 6 ปี ข้ามฟากมาสัมผัสประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกกับสาลิกาดง น่าเสียดายที่มันล้มเหลว และเขาย้ายออกจากทีมหลังผ่านไปเพียงฤดูกาลเดียว ฟองลิเบรี่ กาลาตาสลาย ปี 2005 ก่อนจะโด่งดังกับเวทียุโรป ลิเบรี่เคยผ่านการค้าแข้งในดินแดนไก่งวงมาก่อนกับกาลาตาสลายในปี 2005 ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรให้น่าจดจำมากนัก เพราะเขาได้ลงสนามเพียง 14 นัดเท่านั้น เอสเตบัน กัมบิอาโซ เลสเตอร์ซิตี้ ปี 2014 ยอดมิดฟิลด์ชาวอาร์เจนตินผู้เคยผ่านการคว้าทริปเปิลแชมป์กับอินเตอร์มิลานในปี 2010 ย้ายมาร่วมทัพเลสเตอร์ ทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาแบบเซอร์ไพรส์ในปี 2014 แต่ทว่าผลงานของเขาถือว่าไม่ work นัก ก่อนย้ายออกจากทีมในปีให้หลัง พลาดการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับทีมไปอย่างน่าเสียดาย 5 แข้งประกายแสงจากรอบแบ่งกลุ่มยูโร 2020 มานูเอล โลคาเตลลี่ เริ่มต้นกันด้วยโลคาเตลลี่กองกลางทีมชาติอิตาลีซึ่งเริ่มต้นค้าแข้งในระดับสโมสรจากการเป็นเด็กปั้นของยักษ์ใหญ่เอซีมิลานแต่ไม่สามารถแจ้งเกิดได้สำเร็จจึงย้ายซบซาสซัวโลทีมระดับกลางๆและกลายเป็นตัวหลักในแผงมิดฟิลด์ของทีม ผ่านการรับใช้ชาติทีมชาติอิตาลีในระดับเยาวชนมาแบบต่อเนื่องก่อนจะก้าวเข้าไปรับใช้ทีมชาติชุดใหญ่เมื่อปี 2020 หลังจากนั้นก็ได้ยึดตำแหน่งตัวจริงในช่วงก่อนสู้ศึกยูโร 2020 เดนเซล ดัมฟี่ เดนเซล ดัมฟี่แบ็คขวาทีมชาติฮอลแลนด์เริ่มต้นค้าแข้งในระดับอาชีพกับสปาร์ตรอตเทอร์ดัมในปี 2014 และย้ายไปอยู่กับเฮียเรนวีในปี 2017 ก่อนจะย้ายไปซบ PSV ไอน์โฮเฟนซึ่งเป็นทีมต้นสังกัดปัจจุบันตั้งแต่ปี 2018 และด้วยสไตล์การเล่นที่เป็นแบ็กจอมลุยเติมเกมได้อย่างดุดันจึงถูกเรียกติดชุดใหญ่มาตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วพร้อมกับยึดตำแหน่งตัวจริงฝั่งขวาของทีมชาติฮอลแลนด์ได้อีกด้วย พาทริก ชีค อีกหนึ่งนักเตะที่สร้างชื่อในรอบแบ่งกลุ่มของศึกยูโร 2020 แม้ว่าในเกมระดับสโมสรจะพเนจรย้ายไปเล่นให้กับหลายๆทีม โดยแจ้งเกิดกับสปาร์ตาปรากในปี 2014 ก่อนย้ายไปค้าแข้งในอิตาลีกับซามโดเรียกับโรม่าแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จและได้ย้ายไปโชว์ฝีเท้าในเยอรมันกับแอร์เบไลป์ซิกด้วยสัญญายืมตัวในปี 2019 ก่อนทำผลงานเข้าตาเลเวอร์คูเซ่นซึ่งเป็นทีมต้นสังกัดปัจจุบัน